อ่ะสวัสดีพี่น้องแต่ละมองแต่ละวอนเบิร์ตสกูสุกคนพี่นอ้อ,องไอ้เมเนกะมาพบมาพอกับสองคนบ้านนอกคือเก่าค,ค,คือเดิมเมอเนเฮาก็ยังอยู่ทีบับ่์นาบอ,าบอเมืองธุระคมแข้งเวียงจันอยู่บ้านพพอตาเฮ้าเมอเนเฮ้าครับทีมงานสีผ้าพี่น้องปเปี้ยวพิ่งพี่น้องเลยมากับในผ่านเฝน พันกำเดี๋ยวเลยหลามาหลายแล้วทอดบ่อลอยห้างก็จะหลาหลักลอยเลยโอ้ได้มาแล้วมาขายบ่ขายขายโลละเท่าไหร่โลละแสนสาวโลละแสนสาวหนามมันบ่ะหนามโอ้หนามันโลมันในโลละแสนแต่ตอนนี้เขายังถ่ายอีกให้พันอีกผู้หนึ่งพันยังไงพันติ้นพันติเดี๋ยวเลยไมเฮือนเพิ่นเขายังถ่ายเ่นอยู่ ตอนนี้จ้านักกะไปเล่าหลุนน้ำกันพี่น้องเลยว่าสิได้หรือบ่ได้จกห้างเท่าสิปเป้ามั้ยห,หนึ่งห้างพี่น้องเลยโอเคเขายังถ่าผ่านอีกคนหนึ่ง,งเจ้านา,นา,นาเขาเดินไปเส้นนี้ไปนี่ใกล้เต๋ยวหรอือเปล่ใกล้เต๋วยวล,ล,ล,ลักหนึ่งโอ้ประมาณหลักหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอุปกรณ์เขี่ยมไปเอาเพิ่งมียังไงนี่โอ้มีชุดใส่ข้างในบ่ วกนี่ละโอ้หมวกหมวกสุดหัวหมวกสุดหัวเสือเสือโอ้เสือเอาเพิ่น้องเอ้ยใส่มีดปาดเอาเลยเอาแบบโบราณเลยใส่สุดกันเสือกันฝนไปเอาเอาห่อฐานในพันจันหน่อยสบายดีในพันส้วยด้ดยด้วยนี่ในพันทีมงานนะพี่น้องเอ้ยนี่กาเกียม โอ้แหนปาโบาเห็ดคือขาดนูด่นัดบอกยันว oh, yeah. ่าปลาเห็ดโอ้เ oh, งินพนลงังว่าไงเอ็แมแอมแป้นไนเอาไงใหม่แต่ว่าออนช้อนใหม่เพื่อนนี่เป็นคือเป็นค้างนี่มิติไม่ดูบดทางนั้นเลยเลือเ่อยี่ใส่วงเลือเล่อยแล้วเ่นเนี่ยใส่เลือ่อยจักบ่เลยลเลยมือของเื่อนเนี่ย โอ้ย oh, <Men. S 1> ังใส่แต่สมัยใส่เลยมือคนพี่น้องเลยนี่ใส่มือแม่นไปดูเพราะทางเป็นเครื่องมัาเนาะต้นบ่แม่นหน่อยเลยต้นใหญ่ขนาดพี่น้องใส่เลยมือเลยเนาะสมัยตะกี้พี่น้องเลยไม่ต้นเดียวเนี่ยได้เงือนสามหลังพาทุกไม่ต้นเดียวได้เงือนสามหลังพี่น้องเยจักใหญ่บ่ใหญ่ไมปดูแต่ละหลังเนี่ยบึ้งโมแม่นหน่อย มาเบิ่งแต่ละหลังโมเมนหน่อยๆพี่น้อยไปโอเคพี่น้อยในบ้านน้องกาเตรียมเลยเตรียมออกเดินทางบ้าเนเ่ยไปออกเดินทางเล่าบ้านเ่ยยังหิกประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเมตรทางกับรนตกไม่ไมพี่น้อยต้องคอยแล้วบง โอุ้รงไหนตรงหน้ามันกลวงขนาดเลยบัดนนาบ่อขึ้นกเมืองทุลคมโอ้บรรยากาศขาดขนาดบ้านไปหมักเงาหมอกไฟก็มีบอกหนึ่งบ่อน้งสิบไปี่นโอ้มีแต่หมอกเงาอยูแล้วโอ้ไปยังเจ้า โอ้จอบังเดินป้าตัวหญาเขี้ยวงามขนาดนเนาะปลูกไว้งัวยางเอาขวยเ้าลดงยไลเนาะไม่ได้เอาเข้าเดีลบางงวาคือว่าสิบเอ็ดสิบสองตโอ้คือว่าเห็นหย่างามอะป้าตัวหย่าเพิ่นปลูกไปเนายปลูกหญอน้านใหมหเปต้นโอ้เ้ยดยดพแล้วว่าบนเื่อนเถิ่อนครับโอ้ยอยู่ในดงฮเขาหัวเพิ่นไปบอืม เออจอดรถไปเนาะเอาสียงเงางงัวมันกับพี่แล้วกันเนีนี่มันกับตุ๋ยแล้วนี่หญ้าปลูกบ่นี่เอาเนี่ยมันมาบ้านปะบ้านเออโอ้ตัดให้มันกินแล้วเนาะบ้านไหนเนาะปล่อยเลยโรถโอ้ตัวฮ่าตัวตัวหนาพูนหลายพี่น้องหญ้าพูนหลา่พัน เพิ่นโบตัดเพิ่นจิปอยมันกินเลยปอยเขากินเลยเพิ่นกล้งแม่งอ้อลายประมาณระดับสองสามเฮกตาเพิ่นปลูกหญ้าเหี่ยวเพียงหัวเข่าเลยคันข้าตัดให้มันกินในแห้งฉีกุ้มโดนแห้งฉีสามารถเลี้ยงได้หลายตัวอันนี้เพิ่นปล่อยเขาเลยพี่น้องเลยอ่าเจ้า ทางทีมงานเขายังมาบ่ะดนแลนมาแหลนมาลำหลังงนึงเาหาเห็นขามือมือนาคันเห็นข้าแล้วมาจากมือมันจะเป็เอาโอที่หะโอ้ให่มันเขามาอยู่เฮื่นเลยมันอยู่กตองเอออยู่กตองแค่หื่นเจ้าฮะ้องห้างนะ อันหักนึงฮันน้อยๆเป๊ะๆลูกของโอ้มันมันมาอยู่ไหมเดี๋ยวน่ดดระตีบกเข้ามือเข้าโตุ่มือวันเสาร์มันมาอึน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 เอามันเอ็ดจังไหลยี่ว่ามันได้แทเลแม่มันเข้ามาเข้าหันโวบักใหญ่ๆมันเข้ามาอยู่ไหมเดี๋ยวน่ะเข้าเข้ามาทางไหนพี่บ่างไปทางไหนล่ะแล้วมาเอาหินเจี๊ยบ ท oh? e ิ้ทันใดอยู่ไปเมื่อแล้วเลยไปเบิ่งไปทีมงานเอาพยาธิเลยนายพานนี่เอาเพิงนี่เก่งห้างนึงเขากลัวเขาว่ามาทิ้งนี้น่ะต้นเดียวครับเออมันมีสองงานเอาไว้อันนึงอยู่งานนี้อันนี้อยู่งานนี้มาเข้าอย่างเดือนหกนี่จ้าเพิ่นล่ะเดือนห้าเลยอุปกรณ์เพิ่นพานแห้งกับพันนี่พันแห้งกับซีร พันตินเนาะเออไปให้กูจับสอกเออบอกกันเดี๋ยวเี่ยวจะสอกเป่าเถอะเบิร์ดเราแกนี้ว่านเบิดแล้วาปะวานโมโผล่จ้ะโอ้โไปซื้อทีงไหนวะเอาซื้อมาลอยหนึ่งโบนี่แม่ขวามกูนะอันอีดาสั่งน้ำเฟตนะกูซื้อหักสามสิบหนึ่งสั่งมาลอยหนึ่งเนีอยู่หฮัทโบ่์ว่างโบ่์อันกูไปเอาบ้านยี่เราแก้วันสามสิบ mò là bò cái gì hoạt lạ cái gì hoạt là bị đau ơi mò ô dù theo nằm bà nằm đồng hoạt là bò chơi leo với nhau chơi leo Hãy subscribe cái sọt chút lẹo phía nhau các bạn này. Như thế đúng Tiếng hoàn hảo Hoa nhang lọ đông Ờ, à, tập đúng มูปลาบ่ามี่แถวทเนี่ยฟานม่บ่บ่มี่เนาะประเภทเห็นประเภทอันนั้นือสีมี่ใช่เนาะตัวเห็นโอ้เด็ดเตยเตยอันนี้บ่อแม่ว่ากินน่ะโอ้เตยม่แไโอ้โอ <laughs> ha. không oh. này. bạn này. đây trước mưa lại cho hiền à Ôi. đảng này. Này, tôi không ông. Ôi, mày này, áo này, oh. <cười> <cười> tầm, tầm này bây giờ. Ôi Tầm tầm Ôi. จะได้ได้มาห่ดทานจะเห็นจ้งมือจะเห็นะนะเห็นเห็นอไมจ้งมือามมนนสามมือมัอไหนสังเกตร์เพิ่งดูเอาวานนี่บ่อ๋อคนตูขกขำอาหวานนี่ไวจัก <c oughs> เอ้อเย,ยคยนดังไขวไปเอ้ยเรือจะดังห่างมันนี่แลหละเอา <c oughs> ไว้ให้เฮ็ดเพิงได้พวนี่ดังอ่ะ โอ๊ยแหล่ะแหล่ทีมงานเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นไปสามมือมือที่สามเอาเลือดเต่ังห่างมันเลือดเต่ังเพิ่นเอาเลย่นเอาหนามมันโอ้ยสุด้ายเดี๋ยวว่าสิมาเอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเอาแบบ ถ่าถ่ายเลย,ยบ,ลบัดอนะไรมาแบบนียหั่งเห็นว่าไหนนะเฮ้ย,ยบ,บัดเลยไปเลาะเมื่อวานนี่โอ้ยใช่ได,ด้เดี๋ยเนาะเขามาตัดหนาก่อนเฮ้ยเออเขาเอาว่านนี่เขามาเอามาน้ำลังเขาเสียเห็นทีมงานเขาไม้ไว้ เอามาเข็นไม้ไปเขาแล้นั่งเขา,ม,เขามา <c oughs> เอ้ยโอ้ยเป็นอะไรบ้างแล้วเพื่อนกับโมมันเขาเอาก่อนเขาตัดหนาเลยกลับมาชิมเอาหมักแงวบบ้างเอาหมักแงวเมื่อเมื่อกินพี่น้องเยนี่ต้นหมักแงว พันกำ่นพามาบางแหน่ต่อโอ้ต้นมันสูงนเนาะบางแห,น,งแหน,าาางน่ชุกแล้วบ่หนิมันชุกแล้ยหนิโอ้ปลูกบอลลูเกิดธรรมชาติ์บางแหน่หนิป่อมันเกิดธรรมชาติบ่หนิเรียกว่าปลูกเอาธรรมศาตรโอ้บุรีปลูกเนาะโอ้ต้นนี้บุรีปลูกอะไรเป็น,นต้นนาะ โอ้มันเกิดธรรมชา,าติเลยเพิน่นเกิดมาเห็ดไห่เห็ดสวนใช่เนะาะเป็นไทยเพือจะเป็นปลูกหญ้าบุ่รีปลูกยังวะเออปลูกหญ้าอ๋ออเนี่ยเบิ่งแดงๆตอนตามๆแม่นบ่ฮะเออโต้โอเคโอเคพี่น,ววน้องเอ้ยบ่ได้แนนึงก้าวแนงนึงโต้ตัวคนหวานเนียน่ยาเขากำลังเกิด เกิดแล้วเกิดแล้วเออตุ๊โอเคพี่น้องโอเคบัวไหนแนี่หนึ่งรับแนี่หนึ่งมาเอากเอีแยวบาดให้โอ้ต้นตั้มหนึ่งโอ้มันหนึ่งแล้วมันหักลงเนาะมันมันคนต้นนี่คนตั้มพี่น้องเอ้ยนี่อาตุ๊วานบ่ดกขนาดเลยอาตุ๊ mô nhà có mày mẹ mô nhà xe mẹ mày lên bị đau lên ôi thập tâm nước nó mắn khôn luôn này thập tâm này Ôi tao bao phường như này này hà hăng này áo áo bộ đại đó áo bộ đại Áo cái nào ấy phải bưng gì chứ phải bưng gì chứ áo bộ đại và bên nhang chân áo bộ đại phải bưng nấm cành vì nó phải nấm năm cành hà hăng lại phường như vật phường như vậy เพิ่งหมยเอาไม่จะไปเบิ่งจืิอๆเนาะห้างต้อเห็นห้าเอาได้ผัดเขาเจะเอาก่อนเจ้าเอาก่อนแล้ว <c oughs> จเวจ้าเอาก่อนคือว่าเจ้าได้กระตาบวยเชื่อเที่ยวมันีนตงใไงเห็นเผ่งพี่น้องเลยแต่ว่าห้าบวได้เห็นวิธีเอาเผ่งเ้าจอย่างไรพี่น้องเห็นวิธีเอาเผ่งของในผ่านเอาแต่ว่าเชิดได้เขาก่อนไปเ้าไปเบิ่งเผ่งจุัดมีอยู่ห่างโอ้ห้างใ <c oughs> นใหญ่กูหมูเนาะ เดี๋ยวบิกชุมกกมาเบิ้งนี่นีว้าตัวหนี่ใหญ่ดิเกือบเกือบว่าให้โดดโดเลยหงนี้กันโอ้ตัวใช่คือว่าคือว่ามีสองหบอกไปตใช้ใช่ห้องหนึ่งเลยใช่ทางไหเบิ้งทางไหนมันแ่งเบ้งทางนั้นบ่ โอ้โมเห็นแต่เนี่โอ้หมกตองเนาะลูกขนาดหมกตองป้าตัวตองต้นใหญ่ขนาดอันนี้บ่อพูดว่าแนวหมกตองบ่งโหวล่นไกลโคกโอ้กระแม่นอยู่ร้องนี่ล่นไกลไกกนี่เนาะหมกตองชุกแม่นบ่เนี่ยเออล่นในเงาเนี่ยแนวหมกตองบ่งโหวหอมแนวหมกตองบ่ล่นไกลโคกคนวะแม่นแท้ใช่ใช่โอ้ มาเพิ่นเกิดไลยขนาดพี่น้องเขาจะยากยันมันคัดขานเออนี่นี่ยู่วัางนี่สห้างห้างนี่บ่ใหญ่เนาะห้างไหนเนาะเห็นบ่คักปาไหาพี่น้องเ้ยเด็ดเนี่ห้างนี้น้อยห้างนี้เ้อะเห็นบอกคักเัญหากี้องเลยเด็ดเนี่ยต้องน้นตองห้นนี้ใหญ่ขหนาดคือสิญายไปเลยเา็ต้นี่ยห้านี้น้อยหจางนี้ย เอสองคนกอดบงห่มเลยสามคนโอ้นเพินอยู่ับเลนชานเพิ่นไปนยสวัสด์เวยหาเขีวอุ่มทุ่มเลยไม่ยังเลยนี่ไม่ดูบะนี่ไม่ดูวะนี่พิ่นเรื่อยนี่ฮะไม่ดูบนี่เรื่องอะไรยังไงโอ้อะาเ็หัววะ เออโอ้เพิ่นมีสองหังบมเดลเลี้ยงยที่มันมาเองดีครับเพิ่งน,นี่ยมันไม้ธรรมชาติเนาะโอ้ยันว่าพวเพิ่นเลี้ยงเพิ่งพี่น้น <c oughs> ไปจังเ,เมื่อทีมงานนอวาร์เนี่ยครบเพิ่งออกคุณแวะไปเพิ่งในวัดเลยบ่อเลิกเขาเลยเออเพิ่งในวัดแหละก็จังเมื่อเลยพี่น้องเลยอู้ว์บยากาศน้ำทว่วน้ำท่ารบนขักอะไรมีงวมีขวาย พาพี่น้องมาเบิ่งหั่งเพิ่งแถวนี้โอ้หั่งเผือกลายขนาดพี่น้องเอ้ตัวนี้เอาบบได้เสียหั่งเพิ่กว่าจะเอาบบได้เพราะว่าอยู่วัดพี่น้องเอ้เผื่อนอนุรักษ์ไว้เอาบกขาวดอกขั้นเพิ่อไหนเอากระบอกขาอยู่วัดอยู่ไหวพี่น้องมีแต่ไปเบิ่งสำคัญว่าเพิ่ว่าหั่งง่ายขนาดอยู่อยู่ซิมเลยแน่ไมเห็นโอโสดดำๆนะแม่เลยพี่น้องเอ้ไปไปเบิ่งใหญ่ใหญเลย เขาขึ้นไปเที่ยงได้ปะโอ้ยันเนาะโอ้นี่ยเนี่ยเนาะพวกยางขับไปเก็บไก่จะหน่อยก่อนวางขันใดนี่ได้เนาะยางมาเบิ่งอยู่ขันใดก่อนพี่น้องเยโอ้อยู่ทางหน้านี่นี่ยๆดำๆตัวนี้แม่เลยพี่น้องชมของไม้เบิร์นไกๆก่อนปติห้างทางหน้านี่มีมีหัวหน่าแล้ปะเนี่ยมีไปแล้วเนาะ อนอยื้อตังขาไงเน่สองเท่านะสองตั้งขาแปะแปะบนทางหนึงนง่ง,อ,ง,ง,งอ๋อเห็นสามห้างอีกใช่ไหมเห็นสาม,สามอยากไปเบิง่ง์กไกลๆอีกก่อนโอ้ตัวมีแต่ห้างะระดับเกือบว่าพี่น้องนี่ตัวนี้ก็นีน่สี่หังหนึ่งหังนี่อันนี้เขาเนีเบิือนเบิร์กชุบกองเขามาใกล้ๆกว่อนี่นี่หังนี่หนึ่งหังสองหังหนี่ แล้วชามอยู่ข้างนี่ห้องที่สามน้ำดำนี่ซ <ไป S 1> ีอยู่เทิงพี่โอ้ยน้ำดำพิมพบกขักวันไหนนไเนไนโอ้ีห้างมีหัวน้าบดๆเน่<อ>นย,ยนประมาณร้อยโลร้อยโล4ห้างเนี่คนออนักวันั้นบ่ บน้ำนั่นได้ประมาณร้อยลบน่ห้างนี่ด้วยเบื้องสิ่งห่างกับแผ่นข้างนั้นยางไปข้างไหนก่อนยางไปยางวาเบื้องกระขักก็ดี้องเออนี่นี่นี่ sao ông hăng này thế này ừ, uhm, nọ hăng đây nhầy có mùa này này Có hoa cắn mà sao cắn nọ hăng này cái nhầy này sao hăng này ơ thưa sao hăng toàn là xì cái thợ mà uhm. ồ sao mà đây hôm nào mà luôn ồ oh. ให่ขนาดเลยชํากระดงเนะาะชําแล้วกระดงพัดข้าบอกกลัวเนาะโอ้เครว่าจะกลัวกระดงพัดอีกตัวนึ่งซี่หั่งนี่ยผ่านเอาว่าสามารถได้นําเพิงประมาณลอยลูกแต่ว่าอยู่วัดมาอยู่หลายปีแล้วบ่เนี<ะ>่ยมาสุป,ปีฮะมาสุป,ปีมาสุป,ปีโอ้มาอยู่สุป,ปีพี่น้องไปไป,ไปับบา้านเนาะ ตัวนี้ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นหั่งผึ่งใหญ่พี่น้องเลยขั้นไปเห็นหัง่งใหญ่ๆอยู่ดงเนี่ยนี่ปะเนาะในผ้านในวานเนี่ยพี่น้องเลยวานช่วยแล้วเฮ้ยเอาไปเอาผึ่งกับพวกเด็กผึ่งพี่น้องแต่ว่าการยังดีเขาได้เห็นผ้าพี่น้องเอฟซีมาเบิง่งได้เห็นอันนี้แม่นยูวัดปั่นบาน้บานนาโอเมืองตุลกคมแข็งยิ่งจันพี่น้องเลยไป các bạn vào này